รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด ร่วมกับสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่อง ห้า และ บีทาเก้นไลท์สูตรน้ำตาล สองเปอร์เซ็นต์ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไฮบาลานซ์รักตัวเองมากๆนะ ยาจุดกันยุงตราห่านฟ้าห่านดินกินหญ้าห่านฟ้ากินยุง
ภูมิใจเสนอ รายการลูกทุ่งสแควร์
ลูกทุ่งสแควร์ ลูกทุ่งสแควร์ ลานบันเทิงกลางกรุง
แจกใจผ่านไม่เป็นเสียงเรียงร้อยสำเนียงสื่อภาษาลูกทุ่ง
แสงสีอลังการกลางกรุงขวัญใจดาวรุ่งมุ่งสู่หน้าเวที
ดนตรีเสียงดีดังลั่นแดนเซอร์เต้นกันสู้ขาดใจไม่หนี
ลานบันเทิงสวรรค์คนดนตรีคลื่นเครงเปรมปรีที่ลูกทุ่งสแควร์
พี่ป้านาลุงมาลูกทุ่งสแควร์
ดาวเด่นดาวรุ่งมาลูกทุ่งสแควร์
ลูกทุ่งสแควร์ ลานบันเทิงกลางกรุง
สวัสดีครับ บุ๊คพบสินโตสกุลครับ
หวานพิเชยแสงแก้วค่ะ
และวันนี้เราสองคนครับอยู่ที่งานลูกทุ่งสแควร์
มาพบกันอีกแล้วนะคะทุกวันอาทิตย์นะคะเวลาดีๆแบบนี้บ่ายโมงจนถึงบ่ายโมงห้าสิบห้านาทีค่ะ
ใช่
ค่ะ
ใช่ครับรายการที่เรารวบรวมความเป็นลูกทุ่งศิลปินลูกทุ่งทุกอย่างนะฮะเกี่ยวกับลูกทุ่งเอาไว้มากที่สุดกับงานลูกทุ่งสแควร์ที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิแห่งนี้นะครับ
ใช่แล้วค่ะและเทปนี้เป็นเทปปีใหม่นะคะเราจากทีมงานลูกทุ่งสแควร์นะคะขออวยพรให้ทุกคนมีแต่ความสุขนะ
ใช่ครับผมร่ำรวยเงินทองครับและก็สุขภาพแข็งแรงครับมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับ
ค่ะและวันนี้ก็มาเช่นเคยศิลปินเยอะแยะอีกมากมายนะคะ
ครับผม
แล้วก็เดี๋ยวตอนนี้เรามี วี ที อาร์ อวยพรนะคะปีใหม่จากทางศิลปินค่ะไปรับชมกันเลยค่ะ
ปีใหม่นี้นะคะขอให้แฟนๆนะคะมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะเดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัยนะคะสวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีครับผมพงษ์จักรพงศ์ครับ
พันจักรพันธ์ครับ
ครับปีใหม่ปีนี้ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขให้แฟนเพลงนะฮะมีความสุขทุกๆท่านนะครับคิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาผ่านปีเก่าไปแล้วอะไรที่มันไม่ดีก็ทิ้งไว้ในปีเก่านะครับมาเริ่มต้นในปีใหม่นะฮะสำหรับใครที่เดินทางไปไหนมาไหนนะฮะก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับร่ำรวยร่ำรวยแข็งแรงทุกท่านนะครับ
สวัสดีครับผมแซคชุมแพนะครับสำหรับปีใหม่นี้นะครับผมก็ขออวยพรนะครับ แฟนเพลง เอฟ ซี นะครับทุกๆท่านนะครับขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับอย่าเจ็บอย่าจนนะครับผมร่ำร่ำรวยๆนะครับทุกๆท่านก็แล้วกันครับผมสวัสดีปีใหม่ครับ
น้องครีมวลีรัตน์ค่ะศิลปินจากสังกัดค่ายจิรวัฒน์แฟมิลี่ค่ะก็ต้องขออวยพรปีใหม่ให้กับทุกท่านเลยนะคะขอให้มีความสุขมากๆนะคะคิดสิ่งใดก็ขอให้สมมุ่งมั่นความมุ่งมั่นปรารถนานะคะแล้วก็มีอะไรใหม่ๆเข้ามาในชีวิตนะคะขอให้มีความสุขทุกท่านค่ะสวัสดีปีใหม่ค่ะ
หมกหวกไปฝากป้าครับผม โย่ มือนี้เฮียนคอยเพิ่นไปประสาหิดหอยลงทงหาหอยหาเห็ดและหาปลาเพิ่นสอนอยู่บวกเพิ่นได้หวกมาเขียดกินนาแมงดาและโคบน้อย
มือนี้เฮียนข่อยประมาณหกโมงแลงเพิ่นเฮ็ดแนวกินแรงหอมหินเห็นกินตำดังมีตำบักหุงหมกพวกและกุ้งหางถอนให้ใจดังๆกำลังนั่งแม่ข่อยใส่
ถึงอยากสิห้องอยากสิให้เพิ่นบอกว่าให้เฝ้าไปเอาห่อหมกหัวให้ป้าสาก่อนเบิ่งไปหอดเฮียนป้าเอิ้นหาป้ามากะหอนป้าเฮาบ่อยู่บ้านอ้าว
ห่อหมกหัวเอาไปฝากป้าป้าไปหน้าเลยหอยไว้หน้าหัวขากลับรถเสื้อยางหัวแหกต้องแข่งหัวรถกะเลยห่างเบิดแหงหัวขึ้นเฮิบเฮิบป่าห้องฮึมฮึมฝนกะตกคำพาดหัวไหลมาหัวทำฝนตกคำเฮาเปียกหอดหมกหัว
ห่อหมกหวกเอาไปฝากป้าป้าไปหน้าเลยหอยไว้หน้าหัวขากับรถเสือกยางหัวแหกลงแข่งหัวรถกะเลยห่างเบิดแห้งหอบขึ้นฮึบฮึบป่าห้องฮึมฮึมฝนกะโตกคำหาดหัวไหลมาหอดทำฝนตกคำเฮาเปียกหอดหมกหัว ผู้ใดอยากกินหมกหวกส่งเสียงดังๆแน่แล้ว
หมกใหญ่อยู่กับเก๊หมกน้อยอยู่กับเพลินนะฮะ
ระยะทาง มันก็ไกลห่างสุดที่หอดเฮียนเฮา คนหวยหลาย หูอยู่ดอกว่าเป็นลูกก็ใส่เอาใส่เอา
ทั้งสี่ห้า อารมณ์เฮากะห่างจูงมาหมากะเฮา หูกะอือหิวกะหิว เขา โอ้ยฮือ ฮือฮือ ฮือฮือ ฮือฮือแล้วก็ฮือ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 
ห่อหมกหวกเอาไปฝากป้าป้าไปหน้าเลยหอยไปหน้าหัวขากลับรถเสือกยางหัวแหกลงแข้งหัวรถกะเลยห่างเบิดแห้งหอบขึ้นฮึบฮึบป้าห้องหึมหึมฝนกะโตคำหาดหัวไหลมาหอดหำฝนโตคำเฮาเปียกหอดหมกหัว
อ้าวห่อหมกหัวเอาไปฝากป้าป้าไปหน้าเลยหอยเวลาหัวขากลับรถเสือกยางหัวแหกลงแข่งหัวรถกะเลยห่างเบิดแห้งหอบขึ้นฮึบฮึบป้าห้องฮึบฮึบฝนกะโตคำหาดหัวไหลมาหอดหำฝนโตคำเฮาเปียกหอดหมกหัวหำหอนน้ำหอหมกหัวหอยอยู่แข่งหัวน้ำหงนาดู
ห้วยป่าเล้าหูบ่หูว่าเฮาห่อหมกหวกไปฝากป้าห้วยป่าเล้าหูบ่หูว้าวห่อหมกหวกไปฝากป้า ขอบคุณครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับผม
เดี๋ยวเราพักเบรกสักครู่นะครับ
ค่ะแล้วเดี๋ยวกลับมาชมกันในช่วงของเพลงฮิตติดชาร์ต
ลูกทุ่งสแควร์ ลูกทุ่งสแควร์ ลูกทุ่ง